วัสดีครับ ทักษะที่ 7 นะครับ มาเจอกันต่อไปจะเป็นการ ฝึก การเดาะลูกด้วยศีรษะนะครับ หรือการโหม่งลูกด้วย ศีรษะ การฝึกเดาะนะครับ การฝึกเดาะ จะ ให้ลูกตะกร้อสัมผัสตรงหน้าผากนะครับเงยหน้าเล็กน้อย ย่อ เข่าย่อลำตัว ย่อเข่าย่อลำตัวนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ย่อแล้วก็จ้องที่ลูกตะกร้อนะครับ แล้วก็ตะกร้อเนี่ยพยายาม ให้มันขึ้นตรงๆนะครับ ขึ้นตรงๆ ถ้าลูก กระฉอกหรือกระเด้งออก เราสามารถใช้ เท้าข้างซ้ายหรือข้างขวา ใช้ประคองนะครับ แล้วก็เดาะยกลูกขึ้นมา แล้วก็ เดาะต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับสำหรับ คนที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ให้โยนเหมือนกันนะครับ โยน แล้วก็แตะขึ้นนะครับ โยน แตะขึ้น โยน แตะขึ้น โยน แตะขึ้น โยน ให้เกร็งคอเล็กน้อยนะครับ เกร็งคอเล็กน้อย พอได้จังหวะ ปุ๊บก็เพิ่มจำนวนนะครับ เพิ่มจำนวนแล้วก็จับ เพิ่มจำนวนแล้วก็จับ นะครับ เดาะไปเรื่อยนะครับ เดาะไปเรื่อย จ้องตะกร้อดีๆนะครับ ดูกันนะครับ ประคองขึ้นนะครับ ฝึกเดาะไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวันให้เกิดความชำนาญการ เป็นทักษะพื้นฐานของการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ การเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานกีฬา เซปักตะกร้อนะครับ เป็นการ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ที่ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เจอกันทักษะต่อไปนะครับ